สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับ กำลังสิปั่นข้าวครับ ขนข้าวมากองรวมกันไว้แล้วก็สิปั่นครับ ข้าวที่กองไว้ก็หลายเติบอยู่ครับ ทางนี้ก็เตรียมกระสอบก่อนครับ ห้อยกระสอบไว้ก่อน เพื่อความรวดเร็วครับ เริ่มจัดวางมัดเข่าแล้วครับตอนนี้ ก็ เริ่มเตรียมพร้อมหลายๆคนแล้วครับ รอ รอเดินเครื่องครับตอนนี้ เจ้าของรถเพิ่นเดินเครื่องแล้วครับ จักหน่อยก็สิได้ ลงมือปั่นกันแล้วครับ วอร์มเครื่องได้ที่แล้วก็ ลงมือปั่นเลยครับบัดนี้ มาเบิ่งข้าวไหลออกทางนี้ครับ ทางนี้เป็นแผนกโต้งข้าวครับ โอ้ย ข้าวงามครับ ไหลออกลุดๆ โอ้ย ปั่นแบบบ่มีหยุดครับ ต่อเนื่องตลอดเลยครับนี่
ว่าคนรู้ข่าวงานแดงแล้วก็เอาออกครับ
ปั่นรวดเดียวเลยครับ แป๊บเดียวครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เก็บเศษมาใส่ครับตอนนี้ ปั่นข้าวเบิดแล้วก็ล้างเครื่องครับ เอาเศษเศษเฟืองครับ เศษเฟืองหรือว่าเศษฟางครับ ป้อนเข้าไปครับ เป็นการล้างเครื่องครับ นี่ก็คือผลงานของมื้อนี้ครับ โอ้ย ได้หลายเติบอยู่ครับ หลายกระสอบอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ